สวัสดีครับ นี่คือ insight News รู้จักอนิชา อิซาคาเลบิก ว่าที่พระชายาของเจ้าชายมาตีนแห่งบรูไน สืบเนื่องจากสมเด็จพระราชาธิบดีสุลต่าน ฮัจยีอาซานันโบเกีย มูอิสดิน วันดาวละ แห่งบรูไนดารุสซาราม มีพระราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้จัดพระราชาพิธีเสกสมรส เจ้าชายอับดุลมาทีนกับอานิชา อิซาคาลาบิก ในวันที่ 7-16 มกราคม 2024 ตามพระราชพิธีและทางศาสนา สำหรับเจ้าชายอับดุลมาทีน พระราชโอรสวัย 32 ชันษา ในสมเด็จพระราชาธิบดี ซึ่งประสูติแต่อดีตพระมเหสีพระองค์ที่สอง ฮาจามิเรียมอับดุลอาซิส ทรงเป็นพระราชบุตรพระองค์สุดท้ายที่ได้เสกสมรสในหมู่พระพี่น้องทั้งสาม หลังพระเชษฐภคินีทั้งสอง เจ้าหญิงฟัสซิลาและเจ้าหญิงอาชิมา ทรงเสกสมรสในเดือนมกราคมปี 2022 และ 2023 ตามลำดับ สำหรับอานิชาเป็นน้องสาวของแดเนียลอิชาคาเลบิก แฟนของไฮโซสาวไทย เจนทิรา อัฏฐสกุลชัย ทายาทบีทาเก้น ซึ่งแดเนียลนั้นเป็นสหายคนสนิทของเจ้าชายมาทีน อนิชาเติบโตในต่างประเทศ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยบาธ ตอนนี้เปิดบริษัททำธุรกิจการท่องเที่ยวกับเพื่อน เธอเกิดจากครอบครัวที่มีฐานะ มีศักดิ์เป็นหลานของผู้ได้รับตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาของสุลต่าน และยังเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งสายการบินรอยัลบรูไนแอร์ไลน์นั่นเอง อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ